สวัสดีพี่น้องที่รัก เวลาที่เราไม่เหลืออะไร ชีวิตคนคนหนึ่งมาถึงวันที่พูดอะไรไม่ออก หายหน้าไปจากสังคม ไม่กล้าจะเงยหน้าขึ้นมองตาใคร รู้สึกว่าตัวเองไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้น อับอาย ไม่เหลือศักดิ์ศรี ไม่มีทางที่ใครจะได้ยินอะไรออกมาจากปากของเขาอีกแล้ว เราไม่มีแก่ใจจะพูดจากับใคร หมดความสุข ไม่อยากจะร้องรำทำเพลง ไม่อยากจะกินจะดื่ม ไม่อยากจะหัวเราะหัวใคร่ ชีวิตเหมือนอยู่ในความมืด ใจมันมืดบอดไปหมดแล้ว หมดหวัง ไม่นึกถึงวันพรุ่งนี้วันนี้ก็มีชีวิตอยู่เหมือนตาย อยู่แต่ตัว ใจไม่อยู่แล้ว สมองตื้อเหมือนคนโง่ไร้ความคิด ถึงจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นลง แต่ก็ไม่เห็นความแตกต่างอะไรใดๆ ชีวิตคนคนหนึ่งที่ต้องเป็นอย่างนี้ จะไปหาเรี่ยวแรงกำลังจากที่ไหนได้จึงจะช่วยให้เขากลับฟื้นขึ้นมามีชีวิตได้อีกครั้ง คนเราเกิดมาเพื่อจะต้องมาเจอกับอะไรที่ทำให้ต้องมาอยู่ในสภาพอย่างนี้ด้วยหรือ เกิดมาเพื่อที่จะต้องตายทั้งเป็นอย่างนี้นะหรือ แล้วเขาจะฟื้นขึ้นมาจากสภาพเช่นนี้ได้อย่างไร หรือถ้าเขาเป็นลูกหลานเป็นคนที่เรารัก เราจะช่วยให้เขาฟื้นขึ้นมาจากสภาพเช่นนี้ได้อย่างไร ใครจะช่วยเขาได้ ใครจะช่วยลูกของเราได้ จะทำอย่างไรให้เขาสามารถกลับมามีกำลังเข้มแข็ง ที่จะมีชีวิตที่มีความสุข มีชีวิตชีวาได้เหมือนเก่า อยากเห็นเขากลับมาเหมือนเดิม จะให้เขากลับมาเป็นคนดื้อรั้นเหมือนอย่างเก่าก็ได้แต่ขอให้เขาคนเดิมกลับมาเถอะ อย่าปล่อยให้เขาต้องตกอยู่ในสภาพอย่างนี้เลย มันเหมือนว่าเขาไม่ใช่คนเดิมที่เราเคยรู้จักอีกต่อไปแล้ว คนที่เราเคยรัก เคยรู้จัก เคยบ่น เคยเถียง เคยทะเลาะด้วย ได้ตายจากเราไปเสียแล้ว ข้าแต่พระเป็นเจ้าที่รัก พระองค์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นแหละ ที่จะช่วยเขา ให้สามารถรอดพ้นจากสภาพเช่นนั้นได้ พระองค์ที่ทรงให้ชีวิตเขามา และบังเอิญเขาต้องไปเจออุบัติเหตุในชีวิตของเขา ทำให้เขาต้องกลายเป็นอย่างนี้ไป มันมีอะไรผิดพลาดนิดหน่อยในจิตใจของเขา มันทำร้ายจิตใจของเขาเกินไป เขาจึงทนไม่ไหว เขาจึงไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ใจของเขาที่เคยเป็นตัวของตัวเอง และมีความสุข มีชีวิตชีวา ถึงมันจะมากเกินไปสักหน่อย แต่พวกเรามนุษย์ก็พอจะทนกันและกันได้ และพระองค์ก็ไม่เคยจะถือสาพวกเรามนุษย์อยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้น เขาจะเป็นอย่างไรก็ไม่มีใครว่าอะไรทั้งนั้น แต่นี่เขามาเปลี่ยนไปอย่างนี้ เขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่เขาต้องมาเจอในชีวิต มันทำร้ายเขามากเกินไป จนเขาไม่มีชีวิตชีวาเหมือนเดิมเลย เขาไม่ดื้อ ไม่ดุ ไม่กวนตีน ไม่ทำตัวไม่ดีเหมือนเดิมเลยนะพระองค์ ลูกไม่รู้ว่าจะช่วยเขาอย่างไร ให้เขาไม่ต้องไปคิดมาก มันอยู่ข้างในใจของเขา มันอยู่ข้างในหัวสมองของเขา มันอยู่ตรงไหนข้างในก็ไม่รู้ ถามอะไรก็ไม่ตอบ หรือเขาตอบไม่ถูก ก็ไม่รู้ได้ หนทางเดียวจะช่วยเขาได้ ก็มีแต่พระองค์ผู้เดียวเท่านั้น ที่ทรงสร้างเขามา จะทรงช่วยรื้ออวัยวะภายในของเขา รื้อใจ รื้อความคิดของเขาออกมา แล้วช่วยซ่อมเขาให้เหมือนเดิมหน่อยเถอะนะพระองค์ พวกเราอยากจะขอร้อง ทำอย่างไรก็ได้ที่จะให้ไอ้ที่มันทำให้ระบบ ความเป็นตัวเขามันชำรุดมากมายขนาดนี้ มันหลุดออกไป ช่วยซ่อมมันเสีย หรือเปลี่ยนอะไรอะไหล่ชิ้นใหม่แทนเข้าไปก็ได้นะพระองค์ บางทีเขาอาจจะไปทำอะไรที่ต้องใช้ความพยายามฝืนตัวเอง เพื่อให้ดูดี เพื่อจะรักษาภาพตัวเองเอาไว้ แล้วบางที มันอาจจะเกินกำลังเขามากไปหน่อย โอเวอร์โหลด แล้วใจเขามันเลยขาดผึงเข้าให้ พระองค์ก็ช่วยเปลี่ยนใจดวงใหม่ให้เขาก็ได้ ใจที่จะกลับมาจองหองเหมือนเดิมนั่นแหละ อย่าให้เขาจดจำได้อีกว่าเคยไปจองหองที่ไหนมา แล้วเจอของแข็งเข้าให้ หรือถ้าจะไม่ต้องถึงขนาดเปลี่ยนใจดวงใหม่ ที่ยังไม่เคยเจอเรื่องร้ายๆอย่างนั้น ก็ขอให้พระองค์ช่วยหาทาง ฟังปัญหาที่มันคับอกคาใจเขาสักหน่อยเถิดนะ พวกลูกมนุษย์ด้วยกัน มันคงไม่ถึงใจเขาได้ที่จะไปฟังความทุกข์ของเขา เพราะเขามันคนดื้อชนิดพิเศษ คนพื้นๆอย่างพวกลูก มันเข้าไม่ถึงใจของเขาหรอกพระองค์ มีแต่พระองค์เท่านั้นแหละที่จะเอาเขาอยู่ เขาคงจะพอเชื่อใจเล่าอะไรให้พระองค์ฟังแน่ๆ ขอพระองค์ช่วยช่วยฟังเขาหน่อยเถอะนะ ให้เขาระบายออกมาให้หมด จะได้เหลือค้างคาอยู่ในใจเขาให้น้อยที่สุด เขาจะได้ไม่จมปลักอมทุกข์หมดอะไรตายอยากในชีวิตอย่างนี้ ลูกไม่อยากเห็นเขากลายมาเป็นคนไม่มีชีวิตจิตใจอย่างนี้เลย พระองค์ก็คงไม่อยากเหมือนกันใช่ไหม มีแต่พระองค์ที่ยิ่งใหญ่สูงส่งพระองค์เดียวเท่านั้นนี่แหละ ที่จะสามารถอยู่เคียงข้าง และเยียวยารักษาหัวใจ คนที่พระองค์เป็นผู้สร้างมากับมือได้ คนอื่นไม่มีใครทำได้หรอก แม้แต่ตัวเขาเองด้วย เขาช่วยตัวเองไม่ได้ เขาฉลาดไม่พอ เขาเรียนผูก แต่ไม่ฉลาดพอที่จะเรียนแก้ แล้วพวกเราก็คนหัวอกเดียวกันทั้งนั้น ไม่มีใครพึ่งพาใครได้เลย แต่พระองค์น่ะ หูตากว้างกว่าพวกเราเยอะนัก พระองค์มองชีวิตคนออกหมด มองทะลุไกลไปถึงไหนถึงไหนแล้ว พวกเรา มันแค่คนอวดรู้กันเท่านั้น มันรู้ไม่จริง พอเอาเข้าจริง ก็เอาตัวไม่รอด แต่ก็อยากจะออกมาอยู่คนเดียว ทำอวดเก่งกันทั้งนั้น เวลาดีๆ เราก็พอรู้หรอกว่าสิ่งที่ดีกว่าในอนาคตน่ะ มันอยู่ที่ไหนกันแน่ มันอยู่ในการไม่อยู่กับวันวันนี้ มันอยู่กับพระองค์ในโลกอีกมิติหนึ่งที่มองไม่เห็น และเราต้องอย่าอวดรู้อวดดี ในโลกที่มองเห็นกันนี้ให้ได้ แต่พวกเราก็อยากจะเอาดีในโลกที่มองเห็น มันถึงได้กลายมาเป็นอย่างนี้กันไง คือเสียผู้เสียคน หมดอะไรตายอยากกันไปทีละคนสองคน ถึงได้มาสลดใจยอมรับว่า ของดีแท้ มันไม่ใช่อยู่ในการอยากได้ใคร่ดีกันในโลกที่มองเห็นได้นี้หรอก แต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว เพราะแต่ละคนที่อวดรู้อวดดี ก็พลันมาหมดอะไรตายอยากในชีวิต เพราะเส้นสติขาดผึงไปเสียแล้ว หมดแรง หมดกำลังที่จะกลับเข้ามาในร่องในรอย มาค้นหาความสุขแท้ใหม่ ในชีวิตนี้กันต่อไปแล้ว พวกเราก็เลยอยากจะขอให้พระองค์ที่พอจะรู้ดี มองอะไรออก พอจะรับฟังความทุกข์ของพวกเขาได้ถึงใจเขาหน่อย แล้วก็ทรงมีพรที่จะช่วยให้เขากลับมามีชีวิตใหม่ได้อีกครั้ง จะทรงเปลี่ยนอะไหล่ใจปัญญาของเขาสักหน่อย พระองค์ก็ย่อมจะทรงทำได้ทั้งนั้น บางที ถ้าพระองค์จะช่วยให้เขารู้ ว่าไอ้ที่เขาเจอเจอมานั้น แล้วมันทำให้เขาต้องขาดผึงล้มลง หมดใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปนั้น นั่นน่ะ พวกเขามาถูกทางกันแล้ว มันถูกแล้วที่จะต้องขาดผึงมืดบอดอย่างนั้น ชีวิตมันก็แค่มาถึงโค้งตาบอดเท่านั้นเอง มันเลยมองไม่เห็นทางข้างหน้า แล้วเขาก็เลยไปชนอะไร หรือชนใครเข้าโดยไม่รู้ตัว มีอันต้องลำบากกันนิดหน่อยเท่านั้น ชีวิตคนมันลำบากกันได้ มันถึงจะเรียกว่าออกมาใช้ชีวิตกัน ไม่อย่างนั้นก็นอนอยู่บ้าน ไม่ต้องทำอะไร หรืออีกที ก็ไม่ต้องเกิดมาเลยจะดีกว่า แต่เมื่อผิดพลาดลำบากแล้ว มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะก้าวต่อไป ให้ไปสู่จุดหมายแท้ที่รออยู่ข้างหน้า ถ้าเขายังมาไม่ถึงจุดขาดผึง เขาก็จะยังคงมีตัวเองอยู่ นั่นมันไม่ดี ตอนนี้ตัวเขาเอง ตัวเองของเขามันถูกทำลายลงแล้ว ความสว่างแท้ของการละตัวเอง ก้าวไปมีพระและมีคนอื่น รอเราอยู่ข้างหน้าแล้ว ขอให้มีมานะ ก้าวเดินในชีวิตต่อไปเถิด แล้วจะค่อยๆมองเห็นความสุขแท้ที่รออยู่ข้างหน้าเอง พระองค์สามารถจะบอกเขาถึงสิ่งที่มองเห็นได้ไกลมากอย่างนี้ และช่วยประคับประคองใจเขาให้อย่าเพิ่งท้อ ซึ่งก็เหมือนเปลี่ยนอะไหล่ใจความคิดให้เขานั่นแหละ ขอพระองค์ช่วยหาวิธีเป็นที่พักให้เขาสักหน่อยเถิดนะ พระองค์คงมีวิธีปลอบโยนเขาได้ดีกว่าลูกเป็นไหนๆ ถ้าหากว่ามีอะไรที่พระองค์จะพอใช้ลูกเพื่อช่วยพวกเขา ลูกก็ยินดีจะทำให้ทุกอย่างเลย ลูกไม่อยากเห็นเพื่อนพี่น้องของลูก ต้องมามีชีวิตเหมือนคนที่ตายจากโลกนี้ไปแล้วอย่างนี้เลย อกเขาอกเรานะพระองค์ ยามเขาทำตัวแย่ๆกันมา ลูกก็ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ แต่พอเห็นพวกเขาไปโดนอะไรกันมาก็ไม่รู้ แล้วเหมือนหมาแมว โดนน้ำร้อนลวกมา ลูกก็ไม่ชอบเหมือนกัน อกเขาอกเราไงพระองค์ ใครจะอยากโดนอย่างนั้น เห็นเขาโดนมา เราก็เลยอยากช่วย เขาหายดี กลับมาเลวใส่เราเหมือนเดิม ก็ยังจะดีกว่าเห็นเขามีชีวิตอยู่อย่างน่าสมเพชอย่างนี้นะพระองค์